Huawei Mate 20 รุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งรุ่นนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วขายดีเทน้ำเทท่าครับอยู่ในตระกูล Mate นะครับตระกูล Mate 20 ก็จะมี Mate 20 Mate 20X Mate 20 Pro นะครับ3รุ่นนี้ขายดีมากครับจัดถือว่าเป็นตระกูล Mate ที่ rare item ก็ได้ครับที่น่าเก็บนะครับนี่ลูกค้ามาเปลี่ยนจอครับเพราะเสียดายเครื่องครับจอแตกครับจะซื้อใหม่ก็เสียดายครับสเปคเครื่องยังดีครับเลยตัดสินใจมาเปลี่ยนหน้าจอดีกว่าครับข้อมูลก็ไม่ต้องย้ายด้วยนะครับนี่ครับทางร้านก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอแล้วพอเปลี่ยนหน้าจอเสร็จครับทำการ test เครื่องนะครับ ส่งกลับคืนลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ Huawei Mate 20 รุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งรุ่นนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วขายดีเทน้ำเทท่าครับอยู่ในตระกูล Mate นะครับตระกูล Mate 20 ก็จะมี Mate 20 Mate 20X Mate 20 Pro นะครับ3รุ่นนี้ขายดีมากครับจัดถือว่าเป็นตระกูล Mate ที่ rare item ก็ได้ครับที่น่าเก็บนะครับนี่ลูกค้ามาเปลี่ยนจอครับเพราะเสียดายเครื่องครับจอแตกครับจะซื้อใหม่ก็เสียดายครับสเปคเครื่องยังดีครับเลยตัดสินใจมาเปลี่ยนหน้าจอดีกว่าครับข้อมูลก็ไม่ต้องย้ายด้วยนะครับนี่ครับทางร้านก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอแล้วพอเปลี่ยนหน้าจอเสร็จครับทำการ test เครื่องนะครับ ส่งกลับคืนลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ